ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึก One Fight Night สามสิบเอ็ด โดยคู่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ก็ต้องเป็นคู่นี้เลยครับสำหรับคู่เอกก้องธรณีสอสมหมายเปิดศึกรีแมตช์น้องโอฮาม่ามวยไทยอดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทยกแรกเป็นของน้องโอที่เดินลุยเข้าทำแบบไม่แคร์ความสดของก้องธรณี
ชนะอยู่ที่เมืองไทยแน่นอนครับแต่ไปที่สกลนคร วัดกันบนเวทีครับเรื่องของอาวุธ เดินครับเดินแบบ สวยๆเลยนะครับน้องโอครับ เอาเป้า เดินเดินชนเลยนะครับนี่ครับในวัยสามสิบแปดปีขยับเข้าไป
โดยได้จังหวะสาดแข้งขวาหนักๆเข้าลำตัวไปหลายครั้งขณะที่ก้องธรณี
ทำงานดีนะครับในช่วงนี้หมัดขวาครับ โดนแข้งซ้ายของก้องธรณี นะครับก้องธรณี
ยกนี้ยังออกอาวุธได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นัก
เตะขวาเนี่ย น้องโอฟังชัดเจนครับแข้งซ้ายกับ ซุปเปอร์บอลแชมเปี้ยนชิพ
เข้าสู่ช่วงยกที่สองเกมเดือดขึ้นอีกระดับเมื่อก้องธรณีหันมาเดินสู้คืนแล้วได้จังหวะกดหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้าน้องโอถึงกับออกอาการแขว่งแต่ยังอาศัยความเก่าเอาตัวรอดจากยกนี้ไปได้แบบสุดระทึกยกสุดท้ายต่างฝ่ายต่างไม่มีอะไรจะเสียเดินหน้าแลกอาวุธกันแบบถึงพริกถึงขิงจบครบสามยก
ธรณี เอาละครับขวาหรือซ้ายครับหมัดซ้ายแม่หน้าหงายไปเลยครับน้องโอครับพยายามจะสับศอกแทงเข่าซ้ายโอครับ หยุดไม่ลงเหมือนกัน เอาละครับต่อยถอยหมัดซ้ายไม่โดนครับโดนกำปั้นขวาของน้อง หมัดต่อหมัด แลกกันตรงนี้ครับ ไม่ต้องถอยหมัดซ้ายคืนครับก้องธรณีหมัดซ้ายครับเอียงครับ ทางด้านของน้องโอเอียงครับนี่
น้องโอที่เป็นฝ่ายเดินเข้าทำได้อย่างจะแจ้งทั้งเกมได้รับการชูมือด้วยคะแนนเอกฉันท์ล้างตากำปั้นรุ่นน้องได้สำเร็จ
นี่ฮะยังเอาอยู่ครับจะปิดเกมได้ไหมสำหรับตลอดเช่นเดียวกันนะครับเตะขวาสูงครับขึ้นก้านคอน้องโอครับ เตะครับโอ้โห น้องโอครับ เอาชนะก้อง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้แอดมินได้รวบรวมคอมเมนต์แฟนมวยมาให้รับฟังกันว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับไฟที่เพิ่งจบลงไปนี้เราไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ก้องต่อยแบบนี้ผมต่อให้ต่อยผมยกหนึ่งเลยที่เหลือพาผมไปโรงพยาบาลด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆแล้วก้องร่างกายดีมากอาวุธหนักทุกลูกแถมหนุ่มแน่นกว่าแต่ไม่ใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้น่าจะบี้บทไปตั้งแต่ยกต้นๆแพ้ชนะค่อยว่ากันอีกที คอมเมนต์ต่อมาครับ มวยไม่มีใจปิดเกมเหมือนตอนต่อยกับนักรบเขาโดนหมัดเซยังมายืนดูอีกน่าเอาอย่างแบบเสือคิมเจ้าเสือใหญ่และตะวันฉายมีใจเป็นเพชฌฆาต คอมเมนต์ต่อมาครับ ส่วนตัวมองว่าน้องโอ๋ชนะสามยกนะแค่จริงๆแล้วหลายคนไปมองจังหวะลูกเมายกที่สองแต่จริงๆยกที่สองน้องโอ๋ก็ดีกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแข้งขวาเอียงทุกดอก คอมเมนต์ต่อมาครับ โอมาดีครับเดินดีแล้วทำได้ส่วนก้องออกน้อยไปหน่อยเตะก็น้อยเน้นหมัดเกินไปมองแล้วโอน่าจะเหมาะกับพิกัดนี้นะครับดูเปรียวมากสั้นกว่าแต่เตะได้ถ้าขยับไปรุ่นเดิมเสียเปรียบช่วงชกเกินไปครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ กรรมการตัดสินใจถูกแล้ว โอออกเยอะ เข้าเป้าเยอะ แต่ก้องออกแบบเน้นๆ ได้เสี่ยงตลอด สุดท้ายโอชนะ แค่มุมมองครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยกสองที่โดนเซก็มีแค่นั้นแหละครับ อาวุธก็ออกอยู่ฝ่ายเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ ตามความเห็นส่วนตัว ตาโอซ้อมมาดีมาก เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังฮึดอยากชนะ ลบคำว่าแก่ ส่วนก้อง ผมว่าไปฟิตที่ พี เค ยังไงร่างกายก็ต้องดี เพราะที่นั่นเขาคุมซ้อมเป็นระเบียบ เพียงแต่แรงฮึดสู้โอไม่ได้ แถมไปยืนลองของโดนเตะ ซึ่งโอเตะหนักมากอยู่แล้ว ปรากฏว่าก้องยุบ และอีกเรื่อง ไอ คิว มวยต่างกันอย่างชัดเจนในแมตช์นี้ แต่ยังไงต่อยกันมันมากคุ้มคนดูครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูก้องจะรอจังหวะสองแล้วโต้ แต่โอเตะเบิ้ลๆมา สองสาม แข้ง และหนักๆทั้งนั้นเลย ตามสภาพครับ รับมากไป ถ้ามีภาคสามมาอีก ต่อยแบบนี้ รอจังหวะแบบนี้ก็เหมือนเดิมอีกแหละครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ก้องธรณีไม่โต้ไม่บังแข้งเลย ยืนรับเต็มๆ คอยจังหวะออกหมัดสวนอย่างเดียว คงลืมไปว่ากำลังชกอยู่ในกติกามวยไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เคยชอบก้องนะ แต่สองไฟต์หลังที่ชกกับน้องโอผิดหวังมาก อาวุธไม่ค่อยออกเลย แล้วมองว่าแพ้น้องโอทั้งสองไฟต์ด้วย ถ้าชกแบบนี้เรื่องที่จะไปยืนแถวหน้าในรุ่นนี้อย่าฝันเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ กลัวไม่กล้าเข้าเลยรับตีนอย่างเดียว ยกสามแทบหมด ดูอาการแล้วแพ้ ดีแล้วไม่ถูกน็อก ไม่อย่างนั้นคนแก่คุยยันลูกบวช เที่ยวหน้าคอยดู เจ้าเสือใหญ่จะจัดการแทนให้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าน้องโอไม่เมา น่าจะออก ยี่สิบเจ็ดต่อสามสิบ เพราะช่วงต้นยกที่สอง น้องโอก็ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้อยู่ที่แผนการชกอย่างเดียวเลยก้อง มาเน้นรับมากเกินไป จังหวะได้เปรียบแต่ปิดเกมไม่ได้ ผลลัพธ์ก็ออกมาตามใบคะแนนวันนี้ แต่อยากเห็นภาคสาม คิดว่าต่างคนต่างรู้กันแล้ว ไฟท์สามนี่สนุกแน่นอน ถือว่าเป็นไฟท์ตัดสิน ว่าก้องดีพอจะไปต่อในวันใหญ่ได้ไหม และน้องโอก็จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าอายุไม่มีผลในการยืนอยู่ที่จุดจุดนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ น้องโอ๋แก้ทางมวยมาดี ชิงออกแข้งเน้นๆหนักๆ ก้องถึงกับหมด รับแข้งมากไป คู่นี้มีไฟท์ที่สามแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทางก้องก็รู้ว่าน้องโอ๋มีเตะขวาหนัก เลยเตรียมหมัดซ้ายมาสวนในจังหวะที่น้องโอ๋เตะหลุด แผนนี้เกือบได้ผล เสียดายที่ลูกตามก้องไม่แม่นครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมก้องรอบนี้ออกอาวุธช้า ออกอาวุธน้อยมากๆ ทั้งๆที่หนุ่มกว่า แข็งแรงกว่า ยกสามยืนให้เตะขาดเลย หรือจะมีรอบที่สามอีกครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยกสองเสียอาการไปหน่อย แต่เดินตีคืนได้ ออกเสมอก็ไม่น่าเกลียด ไม่น่าแพ้ก้องเกียร์อา ไม่ยอมเดิน แข็งแต่ไม่แกร่ง จบยกดูเทียบรุ่นเหมือนว่าข้าเก่งแล้ว แต่ว่าภาพมันดูไม่สวยงาม แพ้ซะขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมว่าชนะทั้งสามเสียงถูกต้องที่สุดครับ เมาหมัดไม่มีคะแนน ผมเชียร์ทั้งคู่ ถ้า เอฟ ซี ยังคาใจ เดี๋ยวบอสก็มาจัดภาคสามให้แน่นอนครับ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายครับ อันนี้ชัดเจนน้องโอ๋เข้าเต็มๆทั้งสามยกเลย หนึ่งถึงสาม ก้องธรณียืนรับแข้งน้องโอ๋เยอะ อันนี้ชัดเจนเลยไม่ต้องดูใบคะแนน น้องโอ๋ชนะขาดลอยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ที่แอดมินได้มาในวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับแอดนี่โคตรมันเลยครับ น้องโอ๋แกสมฉายาจริงๆ เอาไม่ลงครับ รอดูภาคสามกันได้เลยครับ แต่ก็เสียดายโอกาสแทนเจ้าก้องธรณีจริงๆ ถ้าชนะมีสิทธิ์ถึงขึ้นรายการชิงแชมป์แท้ๆ แต่ก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ขวาโอครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ